การนำเท้าแช่เกลือเพื่อดีท็อกซ์ร่างกายไม่เป็นความจริง จากกรณีที่มีการแชร์ข้อมูลผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ระบุว่านำเท้าแช่เกลือสามารถดีท็อกซ์สารพิษออกจากร่างกายได้ จะจริงหรือไม่มาติดตามข้อเท็จจริงกันค่ะ เกลือคือสารประกอบระหว่างโซเดียมกับคลอไรด์ที่มีลักษณะเป็นของแข็งใสและไม่มีสี มีรสเค็ม จึงนิยมนำมาประกอบอาหาร ด้วยเหตุนี้จึงมีการแชร์ในโลกออนไลน์ เรื่องการดูแลสุขภาพเท้าแนวใหม่ โดยการนำเท้าไปแช่ด้วยน้ำเกลือ เนื่องจากเชื่อกันว่าเกลือสามารถคายประจุลบ ซึ่งเป็นพลังงานไม่ดีออกจากร่างกายได้ แต่ยังไม่มีงานวิจัยใดในโลกนี้ออกมารับรองว่าการนำเท้าไปแช่ด้วยเกลือ สามารถดีท็อกซ์สารพิษออกจากร่างกายได้ ซึ่งการแช่เท้าในน้ำเกลือใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์เลย เพราะน้ำเกลือสามารถใช้ล้างทำความสะอาด ช่วยลดอาการคันบริเวณผิวหนัง หรือบาดแผลได้ แต่ไม่สามารถดีท็อกซ์สารพิษออกจากร่างกายได้ ดังนั้นก่อนที่จะเชื่อข้อมูล ควรเช็คให้ดีก่อน ซึ่งเมื่อมั่นใจว่าถูกต้องแล้ว จึงสามารถแชร์ต่อได้ ไม่อย่างนั้นแล้วคุณอาจจะตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มคนที่ชอบหลอกลวง ปล่อยข้อมูลผิดๆลงสังคมออนไลน์ได้ ทางที่ดีหากมีความผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างกาย ควรไปปรึกษาแพทย์ เพราะหากเกิดปัญหาร้ายแรง จะได้หาวิธีการรักษาได้ถูกต้องและถูกวิธี